กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการลง map นะครับ ขั้นแรกก็ต้องมีอันนี้นะครับ ES จะไฟ Export มั้งนะครับ อ่านไม่ค่อยเห็นนะครับ กด map ที่เราหามาเลยนะครับ หาดาวน์โหลดมานะครับ นะครับแตกไฟไปที่กดตรงนี้ครับ แตกไฟไปที่ กดเรียกเส้นทางครับ มันไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ครับ ง่ายมากนะครับ เข้าที่เกมนี้ครับ นี่ครับ com.mojang นะครับ กดเข้าไป Minecraft World นี่ครับ ตรงนี้ครับ กดเข้าไป แล้วกดตกลง มันก็จะแตกไฟให้ครับ นะครับก็เขียนว่าสำเร็จบันทึกใน อะไรก็ไม่รู้ครับ ขี้เกียจอ่านนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ว่าได้หรือไม่ ก็ได้ครับนี่ครับ แบบที่ออกมา Map จากเกตความรู้นะครับ สร้าง map โดยแอดบอยครับ ก็ขอขอบคุณ map นี้มากๆเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด like และ and กด Subscribe กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอจบเพียงเท่านี้แหละครับ